รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ
Episode นี้จากคุณพีมพนกรอิ่มประสงค์นะครับผมขอให้ทำคลิปเกี่ยวกับตะขาบโอเคเดี๋ยวผมทำคลิปเกี่ยวกับตะขาบให้นะครับจัดไปครับ อ้าวเฮ้ยอ้าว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 ยังไงขึ้นไปงั้นล่ะเฮ้ยไต่ไต่เข้าไปแล้ว ดูพี่แกหน้าถอดสีหมดแล้ว <laughs> ถ้าพูดถึงแมลงมีพิษตัวยาวๆมากขามากขาเนี่ยนะครับก็คงจะหนีไปไม่พ้นกับเจ้าตะขาบเลยใช่ไหมล่ะครับเฮ้ยแมลงแบบนี้เนี่ยแหละครับหลายคนเห็นแล้วลาบปากเลยนะครับแต่ก็มีอีกหลายคนที่เห็นแล้วป่าลาบเหมือนกันนะนะ <laughs> อืมก็อย่างที่เห็นนี่แหละพี่แกความสยองก็คงไม่เป็นสองรองใครเลยใช่ไหมล่ะและไหนๆพี่แกก็ถือว่าเป็นแมลงสามัญประจำบ้านแล้วเอาเป็นว่าวันนี้เรามาคุยและมาทำความรู้จักกันเรื่องราวของตะขาบกันดีกว่านะครับ
และนี่ก็คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก
ซีซั่นสามนี่จะออกนอกโลกแล้วนะ โอ้นึกว่าจะตกเป็นอาหารซะแล้วกู เมื่อพูดถึงตะขาบเนี่ยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับเพราะว่ามันก็เป็นแมลงสามัญประจำบ้านของพวกเรานี่แหละเนาะยิ่งในประเทศโซนเขตร้อนอย่างประเทศไทยเราเนี่ยนะโอ้ยเยอะแยะแต่ก่อนจะมาเข้าเรื่องตะขาบกันเนี่ยขอบ่นแบบเบาบางแป๊บหนึ่งได้ไหมตอนพี่เด็กๆเนี่ยจำได้แม่นเลยนะครับว่ามันมีหนังหวงไฟหงอยู่เวอร์ชั่นหนึ่งที่หวงไฟหงเนี่ยแต่งตัวเป็นชุดไก่แล้วก็สู้กับมนุษย์ตะขาบโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงวะ <laughs> คือหนังกำลังภายในยุคนั้นนี่โคตรครีเอทีฟเลยนะครับตอนเด็กๆนี่พี่เยอินมากๆเลยเอาไปต่อสู้กับเพื่อนๆที่โรงเรียนนี่แบบโอ้โห ใครที่เกิดทันหวงไฟหวงเวอร์ชันนี้นี่อายุไม่น้อยแล้วนะครับคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะเออมึงบ่นเสร็จยังเพื่อนอืมกูพอใจละ <laughs> ก็ไม่มีอะไรอ่ะนะครับบ่นเอาเติมเต็มวัยเด็กแค่นั้นแหละคิดถึงหนังสมัยเก่าๆอ่ะเนาะแม่งตื่นเช้ามาดูตอนเช้าๆเนี่ยนะคือถ้าพูดถึงตะขาบเนี่ยพี่ยังคิดถึงตะขาบในเรื่องหงเฟยหงอยู่เลยอ่ะนะ <laughs> โอเคแล้วก่อนที่คลิปจะออกทะเลไปมากกว่านี้เรากลับมาโฟกัสกันตรง topic หลักของเราก่อนกันดีกว่านะครับตะขาบเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดแมลงมีพิษที่ติดอันดับ top ของโลกเลยก็ว่าได้อะนะแถวบ้านเรานี่คงไม่ต้องพูดนะครับเจอได้ตามหย่อมหญ้าเจอได้ตามสนามทั่วไปเลยตอนเด็กๆเนี่ยมีประสบการณ์อันโหดร้ายกับตะขาบด้วยนะครับจะบอกให้ตอนที่จ้างคนงานเข้ามาฉีดยาปลวกเนี่ยเวลาอัดยาลงไปในดินเนี่ยมันไม่ได้ออกมาแต่ปลวกดิตะขาบมันพุ่งออกมาด้วย <laughs> วิ่งกันป่าลาบเลยตอนเด็กๆนี่พี่เยอย่างกลัวยังจำได้อยู่เลยตอนเด็กๆพ่อพี่เยไล่เอาขบกจกหัวตะขาบแต่พอจกขาดไปครึ่งตัวแล้วแม่งมันยังขยับได้อีกโอ้โห โลกนี้มันช่างอยู่ยากซะเหลือเกิน แต่พอสมัยนี้พี่เยโตขึ้นมาแล้วพี่เยก็โอเคขึ้นมากแล้วล่ะนะครับ ไม่ได้กลัวเหมือนสมัยตอนเด็กๆแล้ว คือเอาเข้าจริงๆแล้วชีวิตของไอ้แมลงพวกนี้เนี่ยนะครับมันน่าสนใจเอามากๆเลยอ่ะนะ เอาเป็นว่าพวกเรามาเริ่มเข้าเรื่องคุยกันเรื่องตะขาบรู้จักไอ้พวกนี้พอสังเขปกันเลยดีกว่านะครับ ตะขาบเนี่ยนะครับพวกมันถือว่าเป็นแมลงที่จัดอยู่ไฟลัมของอาร์โทพอดหรือว่าพวกสัตว์ขาป้องนั่นเองนะครับและในแมลงจำพวกตะขาบเนี่ยนะครับพวกมันจะถูกจัดอยู่ในชั้นชิโลโพดานะครับตะขาบเนี่ยนะครับถือว่าเป็นแมลงที่อยู่บนบกที่พวกมันสามารถกระจายพันธุ์ได้ในหลากหลายพื้นที่ของโลกนี้เลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในโซนทะเลทรายหรือว่าในโซนขั้วโลกเนี่ยพวกตะขาบพวกนี้มันสามารถดำรงชีวิตได้หมดเลยนะครับแต่พบมากจริงๆเนี่ยจะพบในแถบประเทศเขตร้อนนะคำว่าตะขาบในภาษาปากีสเนี่ยนะครับชนชั้นฝรั่งเขาจะเรียกกันว่า centipede นะครับซึ่งคำว่า centipede เนี่ยจริงๆแล้วก็มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินนะครับมันประกอบไปด้วยสองคำก็คือคำว่า centi ที่แปลว่าหนึ่งร้อยกับคำว่า pes หรือว่า pedis นะครับ pedis นะครับไม่ใช่ penis นะครับฟังดีๆเดี๋ยวไปหาว่ากูทะลึ่งอีกนะ <laughs> ซึ่งคำว่า pes หรือว่า pedis เนี่ยมันแปลว่าเท้านะครับเอามารวมกัน centipede ก็แปลว่าร้อยตีนร้อยบาทานั่นเองโอ้โหตัดต่อแบบนี้เหมือนพี่ตั้งใจประเคนตีนให้คนดูเลยเนาะอืมนั่นไงเน้นๆแบบนี้มึงตั้งใจนี่หว่าอืมและลักษณะโดยรวมของสัตว์จำพวกตะขาบเนี่ยนะครับปกติแล้วก็สังเกตง่ายๆเลยเพราะว่าพวกมันจะมีตัวเป็นปล้องๆให้เห็นกันอยู่แล้วและในแต่ละปล้องตัวของพวกมันเนี่ยก็จะมีขาอยู่หนึ่งคู่ซ้ายขวานะครับเวลาเดินทีเนี่ยมันก็เลยออกแนวยุบยับแบบเนี้ยสยองกันไปก็ว่ากันอีกทีนึง <laughs> แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับสำหรับบางคนเห็นขายุบยับแบบเนี้ยวิ่งไล่จับเอามาทอดแดกเลยนะครับอืมตัวมันเริ่มเลยนะตะขาบเนี่ยบัลลักกักบัลลักกักนี่มึงหมายถึงตะขาบใช่ไหมถ้ากูบอกว่าใช่มึงจะเชื่อกูปะล่ะและไอ้ขายุบยับกับลำตัวเป็นปล้องๆยาวๆเนี่ยแหละครับมันก็คือไอคอนหลักของตะขาบเลยซึ่งแมลงจำพวกตะขาบเนี่ยนะครับพวกมันจะมีจำนวนปล้องไปตั้งแต่สิบห้าปล้องไปจนถึงเป็นร้อยปล้องนู่นเลยก็มีนะครับ และถึงแม้ว่าพี่แกจะตัวยาวจะขาเยอะก็ตามนะครับแต่จริงๆแล้วการมองเห็นของพี่แกเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับคือถึงแม้ว่าพี่ตะขาบเนี่ยจะมีตาตั้งแปดดวงแต่จริงๆแล้วตาแปดดวงเนี่ยเข้าขั้นถั่วเลยนะครับมองอะไรไม่ค่อยเห็นนักหรอกโอ้ยแล้วมันจะมีเยอะไปทำไม อันที่จริงแล้วอวัยวะที่ตะขาบใช้มองหรือว่าใช้คลำทางนี่ก็คือหนวดสองเส้นที่อยู่บนหัวของพวกมันนะครับเสาสัญญาณหนวดกุ้งสองเส้นนี้ของตะขาบเนี่ยถือได้ว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญกับพวกมันมากๆเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะใช้คลำทางแล้วพี่แกก็ใช้ในการหาเหยื่อหาอาหารด้วยแต่จริงๆแล้วประสาทสัมผัสของตะขาบเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่หนวดนะครับพวกมันก็ยังมีต่อมข้างลำตัวที่เป็นรูๆเนี่ยเอาไว้หายใจและก็เอาไว้ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนด้วยนะครับและในการล่าเหยื่อแต่ละทีเนี่ยนะครับพี่แกก็จะมีขาหน้าที่พัฒนาเป็นเขี้ยวเอาไว้ฉีดพิษทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตนะครับบอกได้เลยนะครับว่าไอ้ตุงเขี้ยวเนี่ยแหละเด็ดใครเคยลิ้มลองมาแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับปวดชิบโป๋งเลยบอกตรงๆนะครับปวดกว่าตอนโดนแมงป่องต่อยอีกก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าตะขาบพวกนี้เนี่ยมันเป็นแมลงมีพิษและพวกมันก็มีเขี้ยวพิษที่เอาไว้กัดแล้วฉีดพิษเข้าไปในเนื้อเยื่อของเหยื่อด้วย โดยพิษส่วนใหญ่ของไอ้เจ้าพวกตะขาบทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นพิษที่จะประกอบไปด้วยสารก่อปฏิกิริยาการอักเสบต่อร่างกายนะครับได้แก่พวกสารจำพวกไฮดรอกซีเซปตามินนะครับกับพวกไซโตลิซินนะครับโดยอาการของคนที่ทะลึ่งไปโดนพวกมันกัดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการประเภทปวดบวมแดงร้อนๆตรงที่โดนกัดแต่ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าโดยทั่วไปแล้วพิษของตะขาบเนี่ยไม่รุนแรงถึงขั้นกับเสียชีวิตหรอกนะถ้ามนุษย์โดนกัดเนี่ยแต่ถ้ารักษาบาดแผลไม่ดีหรือว่ารักษาผิดวิธีเนี่ยก็อาจจะมีอาการแทรกซ้อนติดชงติดเชื้ออะไรก็ว่ากันไปนะครับลำบากกันไปอีกยิ่งถ้าเป็นพวกคนที่มีภูมิต้านทานต่ำๆอย่างพวกเด็กอะไรพวกนี้นะครับอาจจะเกิดอาการแทรกซ้อนขึ้นมาได้นะก็ระวังกันไว้ด้วยแต่จริงๆแล้วหลักๆพิษของตะขาบเนี่ยก็ออกแบบมาใช้ในการล่าเหยื่อนั่นเองนะครับโดยเหยื่อต่างๆของตะขาบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแมลงตัวเล็กๆเป็นพวกสัตว์ตัวเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยโอ้สงสารน้องด้วงน้อยจังเลยเนี่ยโดนพี่ตะขาบกอดรัดลวนลามซะเรียบร้อยเลยแหมกูคิดเรื่องอีกแล้ว หืเอ๊ะหรือว่าเมื่อกี้หูแว่วได้ยินเสียงอะไรคุ้นๆนั่นเนี่ย ตะขาบพวกนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วพวกมันก็ถือได้ว่าเป็นแมลงที่มีอยู่มากมายหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ยังแบ่งยิบย่อยเป็นอีกหลายสกุลอีกนะครับคืองี้นะครับตะขาบรอบโลกของพวกเราเนี่ยมันไม่ได้มีแต่เยอะชนิดอย่างเดียวนะครับมันก็ยังมีวงแยกอีกนะซึ่งหลักๆแมลงในสายตะขาบเนี่ยก็จะจำแนกออกเป็นห้าวงนะครับนี่เลยนะครับวงใหญ่วงแรกก็คือ Scutigeromorpha นะครับก็คือพวกตะขาบบ้านขายาวนั่นเองถูกแล้วครับรูปร่างแบบนี้ก็คือตะขาบเหมือนกันนะนะแต่ก็เป็นตะขาบอย่างที่บอกกันแหละครับเป็นพวกแก๊งตะขาบขายาวไอ้พวกนี้เวลามันวิ่งเนี่ยดูเพลินเพลินดูดิบู <laughs> ทำเป็นเล่นไปไอ้พวกนี้วิ่งอย่างไวเลยนะครับเห็นนิ่งๆอย่างนี้นี่พี่แกเป็นนักกำจัดแมลงสาบตัวยงเลยนะและถึงแม้ว่าคนเขาจะพูดกันว่าตะขาบบ้านพวกนี้มันไม่อันตรายแต่จริงๆแล้วพวกมันก็มีเขี้ยวพิษแล้วก็มีพิษอยู่นะครับแต่พิษของพวกมันเป็นพิษที่อ่อนมากๆแทบจะไม่ส่งผลอะไรกับเราเลยส่วนวงที่สองของตะขาบเนี่ยนะครับจะเป็นสายวงตะขาบจิ๋วนะครับนั่นก็มีชื่อวงว่า Lithobiomorpha นะครับไอ้เจ้าแก๊งตะขาบตัวน้อยพวกนี้จะจำแนกโดยการที่ดูจากปล้องตัวของมันในตัวโตเต็มวัยนะครับพวกมันจะมีปล้องตัวของพวกมันไม่เกินสิบห้าปล้องนะครับและเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตะขาบในวงนี้ก็คือพวกมันจะไม่มีดวงตานะครับแต่จะเป็นรูรับแสงแทนนะนะส่วนวงใหญ่ของตะขาบวงที่สามนี่หารูปและวิดีโอยากมากเลยนะครับมีแค่นี้แหละ <laughs> แก๊งนี้จะใช้ชื่อวงว่า Crysterotimomorpha นะครับมันเป็นตะขาบสายหายากอ่ะนะพวกเนี้ยซึ่งไอ้ตะขาบพวกนี้จะเป็นตะขาบเกาะนะครับจะอยู่แถวทัสมาเนียนกับนิวซีแลนด์เท่านั้นที่อื่นไม่มีอ่ะส่วนสายที่สี่ก็จะเป็นสายตะขาบตัวยาวนะครับสายนี้จะมีชื่อวงว่า Geophilomorpha นะครับจะเป็นตะขาบตัวยาวเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในรูปนี่แหละนะซึ่งในตะขาบในวงนี้ก็จะเป็นตะขาบที่มากปล้องลำตัวแล้วก็มากขาที่สุดเลยนะครับตะขาบสายนี้เนี่ยมีเป็นอีกเป็นพันๆชนิดนนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับตะขาบสายนี้ก็คงจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะในขวดยาดองอะนะ <laughs> โอ้กินมาเลยแม่สายยาดองนี่จะมีชื่อเรียกว่า Scolopendromorpha นะครับนั่นก็คือพวกตะขาบสามัญทั่วไปที่พวกเราเห็นกันบ่อยๆนั่นแหละแต่จริงๆมันก็จะแยกยิบย่อยลงไปอีกนะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้เนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินซึ่งตะขาบในวงนี้ก็มีสีจับๆแล้วก็ตัวเด็ดๆอยู่มากมายเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยนะที่ป้องแดงป้องดำสลับกันนี่คือพี่ตะขาบลายเสือยักษ์อินเดียนะครับแจ่มไหมล่ะหรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็สีสวยนะครับ
Okay.
Cherry Red Centipede นะนะอ๋อแถวบ้านเราก็มีนะตัวเนี้ยหรือจะเป็นพวกตะขาบสายอเมริกาอย่างเช่น Texas Redhead ตัวนี้นะครับไอ้พวกนี้ก็สีสวยเหมือนกันหรือจะข้ามไปรุ่นใหญ่อย่างพี่เหลืองเปรูนี่เลยก็ได้นะครับโอ้โห <laughs> ตัวอ้วนปักเลยตะขาบสายพันธุ์นี้นี่แดกหนูได้เป็นตัวเลยนะครับอ่ะพี่เยขอเว้นข้อมูลแนะนำสายพันธุ์ตะขาบไปก่อนนะครับเราหันมาคุยกันเรื่องวงจรชีวิตของไอ้เจ้าตะขาบพวกนี้กันบ้างดีกว่าเนาะตะขาบพวกนี้เนี่ยนะครับพวกมันเป็นแมลงที่ออกลูกเป็นไข่เหมือนกับแมลงทั่วไปนั่นแหละซึ่งหลังจากผสมพันธุ์ออกไข่มาแล้วตัวเมียของตะขาบพวกนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะใช้เวลาดูแลลูกมันจนออกมาเป็นตัวเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตะขาบที่อยู่ในวง Scolopendromorpha เนี่ยนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นพ่อแม่ที่ดีเลยนะครับจะบอกว่าเป็นพ่อแม่ก็ไม่ได้ดีต้องบอกว่าเป็นแม่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าตัวผู้ไปหลั่นล้าต่อตัวเมียเลี้ยงลูกคนเดียวอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับตัวแม่ของตะขาบเนี่ยจะคอยปกป้องดูแลลูกน้อยของพวกมันจนกว่าลูกๆของพวกมันเนี่ยจะโตพอแล้วค่อยๆออกไปหากินทีละตัวสองตัวจริงอยู่นะครับที่ตะขาบพวกนี้เนี่ยมันเป็นแมลงนักล่าอันดับต้นๆเลยแต่ในธรรมชาติจริงๆแล้วชีวิตของตะขาบเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยจ้องจะกินพวกมันเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นกิ้งก่าเป็นนกเป็นตัวอะไรก็ช่างโถก็เป็นกุ้งบนบกดีๆนี่เองนะ
Okay.
<laughs> แล้วที่บอกว่าเป็นกุ้งเนี่ยจริงๆแล้วเนื้อของตะขาบเนี่ยมันรสชาติเหมือนเนื้อกุ้งเลยนะครับเพียงแต่ว่าเนื้อมันน้อยแล้วก็แห้งกว่าเท่านั้นเอง <laughs> พูดไปงั้นแหละที่จริงพี่ยังไม่เคยกินหรอกนะครับแล้วเขาจะเชื่อมึงเหรอพูดมาซะขนาดนี้ละแม่ <laughs> ใส่ซอสพริกด้วยก็ดี ปัจจุบันเนี่ยตะขาบนี่ก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมของสายคนรักแมลงกันเลยทีเดียวนะครับ อืมก็อย่างว่าน้อยแมลงพวกนี้มันมีเสน่ห์ออกจะตายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสันไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวหรืออะไรโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับดูอย่างตัวนี้ซะก่อนนะครับ เจ๋งไหม Cameroon Flagtail นะครับไอตัวนี้คือตะขาบแคมารูนหางธงสำหรับคนที่อยากเลี้ยงตะขาบพวกนี้เนี่ยนะครับ
Okay.
สมมุติว่าถ้าหาตะขาบเมืองนอกไม่ได้เนี่ยก็เลี้ยงตะขาบเมืองไทยไปก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นในตัวเนี่ยตะขาบลายเสือเมืองไทยนะครับ พิษอันดับต้นๆเลย จะลองดูก็ได้นะ <laughs> จบแบบนี้ไม่สวยนะครับ <laughs> เด็กๆคนไหนอย่าทำตามนะครับ พี่ยังไม่แนะนำให้เลี้ยงนะ เพราะว่าโดยรวมแล้วจริงๆตะขาบพวกนี้มันเป็นแมลงที่ดุร้ายนะครับ เด็กๆคนไหนถ้าไม่อยากโดนแบบนี้ก็ไม่ต้องไปแตะมันเลยสำหรับวันนี้ก็ถือได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้เรียนรู้เรื่องราวของตะขาบแล้วก็สายพันธุ์กันพอสมควรแล้วนะครับ อืมก็พอปากหอมคอนะครับสำหรับหลายๆคนที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลของตะขาบพวกนี้นะเอ้ยเอ้ยยังไม่พอพี่ แล้วฉากผสมพันธุ์ผมมันหายไปไหนล่ะครับ โอ้โหกูเกือบลืม โอเคโอเค จัดไป อ่ะแถมสักหน่อยก่อนจากละกันนะครับฉากผสมพันธุ์ของตะขาบพวกนี้เนี่ยใครๆว่าแมลงมันผสมพันธุ์ไม่เร้าใจเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับตะขาบพวกนี้เนี่ยนะครับมันมีระดับความเร้าใจของการผสมพันธุ์แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะครับอย่างเจ้าเช่นตะขาบลายเสือสองตัวนี้เนี่ยมันก็กอดรัดกันผสมพันธุ์กันปกตินั่นแหละแบบนี้ถือได้ว่าเป็นระดับการผสมพันธุ์ที่ธรรมดาเบสิกนะครับเรามาดูกันตะขาบกาลาปากอสกันดีกว่าดูนะไอ้ที่ยื่นยืดออกมาชักใยชักใยนะอันนั้นคือกระโจของตะขาบตัวผู้นะครับและไอ้น้ำใสๆที่ชักๆเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ใยนะครับมันเป็นน้ำว่าว <laughs> ขอถามจริงๆเหอะไอ้พวกคนดูที่ชอบขอคิดผสมพันธุ์เนี่ยมึงคิดว่ากูเป็นคนวิปริตขนาดไหนวะที่ต้องหาวิดีโอพวกนี้มาให้พวกมึงดูเนี่ยฮะใจเย็นพี่พี่เองก็ชอบไม่ใช่เหรอเออว่ะ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของเฮียด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนะอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ
うわ。うわ。
おお、すごい。
うわ。
よし。ああ、いい。
かかってるよ、あんた。
ปลาบ้านนี้เนี่ยมันแปลกๆเนาะ หาที่ไหนมาเลี้ยงวะ